ท่านผู้ชมครับวันนี้ ผมก็จะมานำเสนอในเรื่องของ มินิไมโครโฟนสำหรับ ใช้ในการทำคอนเทนต์ต่างๆนะครับ ทำคลิปต่างๆเสียงที่ออกมาเนี่ยจะชัดเจนนะครับชัดเจน ตอนนี้ข้อแนะนำนะครับก็ขอแนะนำครับเป็นรุ่นนี้ครับรุ่น J13 J12 หรือ J13 นะครับ จะมีไมโครโฟนให้2ตัวนะครับมีไมโครโฟนให้2ตัวนะฮะ ซึ่งปกติเนี่ยถ้าเราใช้จริงๆใช้ในการไลฟ์สดจริงๆก็ใช้แค่ตัวเดียวก็ได้หรือว่าจะมีกรณีที่มีถ่ายแบบ หลายคนพูดหรือว่า2คนพูดสนทนานี่ก็ใช้เป็น2ตัวนะครับเพราะว่า ก็ซื้อไปชุดหนึ่งนี่ก็คุ้มแล้วนะครับสำหรับ ไมโครโฟนสำหรับใช้ในการทำคอนเทนต์ เชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือนะครับอย่างเช่นนะครับ ผมใช้ Android นะครับ ซึ่งหากท่านเป็น iPhone นะครับ iOS ก็สามารถที่จะเลือกซื้อนะครับ ผ่านลิงก์แล้วก็ไปเลือกคำว่าของ iOS นะครับ ถ้าที่ท่านที่ใช้โทรศัพท์ประเภท Android นะครับก็เลือก Android นะครับ Type C นะครับอันนี้ก็จะมีให้ Type C นะครับ ตัวช่องเสียบตัวรับสัญญาณเป็น Type C นะครับถ้าเป็นรุ่นก่อนหน้านี้ก็ยังจะใช้ไม่ได้นะครับต้องดูให้ดีนะครับในการท่านจะซื้อนะครับเนี่ยอย่าง Type C นะครับการใช้งานก็แค่นำตัวรับมาเสียบเข้าที่ช่อง Type C ของตัวเครื่องโทรศัพท์นะครับก็มีสัญญาณขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับ ก็ใช้ง่ายครับเราจะใช้ 1ชุดไมโครโฟน1ตัวแล้วก็ เสียบเข้าไปที่เครื่องรับแล้วก็มากด ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับไฟเขียวขึ้นถ้าไฟเขียวขึ้นนี้คือพร้อมที่จะถ่ายแล้วก็ไปเลือกที่โหมดกล้องวิดีโอนะครับ เลือกที่โหมดวิดีโอนะครับ เราไปที่วิดีโอแล้วก็เลือกบันทึกไปเลยนะครับบันทึกปุ๊บเสียงสัญญาณที่เข้าไปนี่ก็จะผ่านไมโครโฟนนะครับผ่านไมโครโฟนที่เราเลือกนะครับอันนี้ก็ทำให้เสียงที่ออกมานั้นชัดเจนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปรียบเทียบว่าระหว่างการถ่ายทำที่ไม่ใช้ไมโครโฟนรุ่นนี้กับ ใช้ไมโครโฟนที่ตัวโทรศัพท์นี่เสียงจะชัดต่างกันแค่ไหนนะครับผมจะทดลองให้ท่านผู้ชมดูนะครับครับตอนนี้กำลังทดลองว่าการถ่ายที่ใช้ไมค์นะครับระยะที่ผมยืนอยู่กับกล้องนี้ก็ประมาณเกือบ10 เมตรนะครับ10 เมตร ผ่านไมโครโฟนตัวนี้นะครับเสียงก็จะชัดเจนนะครับ ก็นี่คือเสียงที่เราใช้ไมโครโฟนนะครับ ชัดไหมครับอันนี้คือทดลองว่าเราใช้ไมค์กับไม่ใช้ไมค์นะครับตอนนี้ใช้ไมค์อยู่นะครับเดี๋ยวอีกคลิปต่อถัดไปจะเป็นเรื่องของการไม่ใช้ไมค์ว่ามันจะต่างกันไหมนะครับ ลองดูคลิปที่ไม่ใช้ไมค์นะครับ ที่เดิมแต่ว่าไม่ใช้ไมค์ครับไม่ใช้ไมค์นี่เสียงก็จะเบานะฮะนี่คือการลักษณะถ่ายที่มีความแตกต่างกันระหว่างที่ใช้ไมค์ ไมโครโฟนขนาดกระทัดรัดเรียกว่ามินิไมโครโฟนสำหรับถ่ายทำคลิปนะครับอันนี้ไม่ใช้ไมค์นะครับต้องเดินเข้ามาใกล้ๆถึงจะได้ยินนะครับความชัดก็จะต่างกันนะครับ
โอ
ครับก็แนะนำเลยนะครับสำหรับไมโครโฟนรุ่นนี้นะครับ ท่านถ้าซื้อไป 1 ชุดก็จะได้ไมโครโฟน 2 ตัวนะครับ อย่าลืมนะครับเลือกเป็นแบบถ้าเป็น Android ก็กดเลือก Android นะใน Lazada นะครับตัวนี้เป็นตัวแทนของ Lazada นะครับแนะนำสินค้าผ่าน Lazada อยู่แล้วนะครับ ท่านก็เลือกเป็นAndroid Type C นะครับหรือว่าท่านใช้ iPhone อยู่ก็เลือกเป็น สำหรับไมค์สำหรับ iOS นะครับก็แยกกันซื้อให้ชัดเจนนะครับ ท่านก็จะได้สินค้าที่ถูกต้องนะครับ ที่สำคัญคือกล่องนี้เนี่ยมันก็จะเป็นแท่นชาร์จในตัวนะครับ เป็นแท่นชาร์จในตัวนะครับ ก็ชาร์จด้วย สายที่เขาให้มานะครับ ถ้าเป็น Type C ก็เสียบชาร์จไว้นะครับ เวลาเราใช้งานเนี่ย คือเราชาร์จเสร็จแล้วเนี่ยตัวบล็อกตัวนี้แม้เราจะถอดออกนะครับ มันก็จะเป็นแท่นชาร์จไปในตัว ฉะนั้นก็ไม่ต้องห่วงว่าเวลาเราไปถ่ายในนอกสถานที่ ไฟหมดแบตหมดก็มาเสียบชาร์จได้ แต่ว่า ชาร์จครั้งหนึ่งก็ใช้ ถ่ายได้เป็นชั่วโมงนะครับ ที่ผมทดลองมานะครับ ก็แนะนำนะครับสินค้าตัวนี้รับรองว่าท่านจะไม่ผิดหวังครับ อย่าลืมครับซื้อสินค้าผ่านลิงก์ได้สินค้าที่มีคุณภาพที่ผมทดลองใช้แล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ ขอบคุณมากนะครับท่านผู้ชม